มีแล้ว อะไรอ่ะ เอามีเมสเสจเหรอครับ เรามาอ่านพร้อมกัน และแล้ว คนแก่ ก็รับกระดาษโน้ตเราไปอ่าน ดีใจจังค่ะ ฟังพี่ Nat ร้องเพลงวันนี้แล้วเหมือนได้ดูช่องมะจังเลยค่ะ น้องครับ น้องพูดอย่างเงี้ย เอ่อ พี่ว่ากันโตโน่แล้วก็เซนก็เสียหายนะครับ มัน เขาไม่อยู่ช่องมะจังแต่เมื่อไหร่หรอ <laughs> สนุกสนุกกันนะครับ ก็มาถึงเพลงสุดท้ายแล้วจริงๆ เป็นเพลงอื่นใดไปไม่ได้นอกจากเพลงเพลงนี้นะครับ ก่อนจะร้องเพลงนี้ อยากจะขอขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณจากใจจริงนะครับที่ ที่ทำให้เพลงไม่มีพรุ่งนี้เนี่ย เป็นที่รู้จักเป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคนไม่ใช่เฉพาะคนในแค่ห้องนี้แต่ยังอีกมากมายทั่วประเทศนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่ ทำให้เรารู้สึกจริงๆอะว่า เราได้เป็นนักร้องแล้ว นะครับ และส่วนหนึ่งที่ทำให้เพลงไม่มีพรุ่งนี้ มีวันนี้ได้ก็เพราะทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ฉะนั้นเพื่อเป็นการปิดท้ายคอนเสิร์ตในวันนี้ ช่วย Nat ร้องเพลงนี้ดังๆนะครับ
ทุกวินาทีที่มีอยู่ ทุกๆนาทีที่อยู่เคียงข้างกันฉันและเธอทุกวินาทีฉันรู้อยู่ ทุกๆนาทีต่างมีคว สำคัญจะทำตอนนี้ ดีๆ ตราบที่เรายังคงมีกันจะไม่มัวฝันไปแสนไกล ขอดูแลแค่นาทีนี้จนสุดใจ ไม่มีพรุ่งนี้ รักเราจะมีเพียงวันนี้รออยู่ปล่อยวันพรุ่งนี้ ให้ฟ้านำทางต่อไป หน้าที่ของฉันแค่เพียงรักเธอวันนี้ทั้งหัวใจ จะทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจากวันนี้ถึงจนวันตาย แค่ฉันยังกุมมือเธออยู่ แค่ฉันมีเธอให้กอดนอน ทุกคืนก็ดีใจและแม้วันใดฉันไม่ตื่น ฉันก็ไม่มีสักสิ่งใดให้เสียใจจะทำตอนนี้ ดีๆตราบที่เรายังคงมีกันจะไม่มัวฝันไปแสนไกล ขอดูแลแค่นาทีนี้จนสุดใจ ไม่มีพรุ่งนี้ รักเราจะมีเพียงวันนี้รออยู่ปล่อยวันพรุ่งนี้ ให้ฟ้านำทางต่อไป หน้าที่ของฉันแค่เพียงรักเธอวันนี้ทั้งหัวใจ จะทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจากวันนี้ถึงจนวันตาย No, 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 no. หน้าที่ของฉัน จะทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจากวันนี้ ไม่มีพรุ่งนี้ รักเราจะมีเพียงวันนี้รออยู่ปล่อยวันพรุ่งนี้ ให้ฟ้านำทางต่อไป หน้าที่ของฉันแค่เพียงรักเธอวันนี้ทั้งหัวใจ จะทำเวลาเท่าที่มี ความทรงจำจากวันนี้
ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับ ไปแล้วบ๊ายบาย กลับบ้านดีๆนะครับ